สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีแม่เอาบองโอนครุกเนียบัตรหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับผม มาครับพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง เพื่อจะได้ลงไปทำงานคือเก่าแล้วครับผมมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นจัดหนักให้อีกแล้วพี่น้องนี่ครับซุปหน่อไม้จานใหญ่ๆพี่น้อง แล้วก็ทอดไข่ครับผม ผักเข้าก็เป็นสวนอีกคือเก่าครับผม สลัดนะครับปลูกข้างล่างเฒ่าแก่เพิ่นปลูกไว้ให้กินนะพี่น้อง แล้วก็มีต้นหอมน้อย ต้นหอมใหญ่โอ้โลนนะพี่น้อง <laughs> ต้นหอมใหญ่ครับผม แล้วก็บักเขือพี่น้องเขือนะครับ ผักซี่ครับผม นี่ครับผักซี่ ผักซี่จีนนะครับผม มาแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้องหมดเด้อแมววังปูนโฮบายปลึกหนึ่งหนุ่มสุรินทร์ โฮบหนึ่งซุปตำเปียง ซุปหน่อไม้ล่ะพี่น้องภาษาเขมรตำเปียงก็คือหน่อไม้นะครับ มาแซ่บๆเหมือนกันครับผมก็ข้าวเหนียวเช่นเคยเนาะครับขออนุญาตไว้ข้างล่างเด้อครับพี่น้องนี่ครับผม ข้าวเหนียวคือเก่าครับข้าวเหนียว มาแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับ มาพี่น้อง จวดเลยนะครับเนาะหิวข้าวแล้วมื้อนี้ <laughs> ซุปหน่อไม้ครับผม จานใหญ่ๆพี่น้องแม่บ้านจัดให้เช่นเคย นี่ครับคำใหญ่ๆ เข้ากันดีมาก แซ่บเหมือนกันครับพี่น้อง เด้อแม่บางปูน คำยังไงพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ ใช่ อร่อยมาก จังหวัดเจริญแมวบางปูนเสียบหลายครับจากคอมเมนต์จังหวัดเจริญเสียบหลาย อร่อยมาก ปลาไข่พี่น้อง สะระแหน่ คำใหญ่ๆพี่น้อง อื้อหือ ขึ้นสมองดีมากพี่น้อง หอมใหญ่ อื้อหือ คำใหญ่เลย คำตาสวดเลยพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ สลัดกำลังงามพี่น้อง ถืกฝนใหม่กำลังงาม อื้อหือ หวานมาก อื้อหือ แซ่บมากพี่น้อง เจริญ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  แซ่บหลาย แซ่บหลาย คำใหญ่ๆพี่น้อง เอาสะใจไปเลย นี่ครับผม อื้อหือ สะออนพี่น้อง งามครับ ผักชีกำลังงามพี่น้อง ถืกฝนใหม่ๆงามครับผัก แซ่บจนได้เลียนิ้วพี่น้อง แซ่บจนได้ดูดนิ้ว ไข่มันใส่อันเห็ดไอ้หยังเขาเอิ้นเห็ดเข็ม สับสับสับใส่อันไส้กรอกพี่น้อง ทอด อื้อหือ แซ่บมาก ต้นหอม โดนๆได้กินแซ่บพี่น้องซุปหน่อไม้แซ่บมาก เผ็ดอยู่เด้พี่น้องพริกเผ็ด เห็นสีสันบ่แดงเลยเผ็ดมากนะพี่น้องพริกเผ็ด แสบท้องอ่ะ แต่ว่าคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ เขือ ผักเป็นสวนพี่น้อง เผ็ดอยู่ อร่อยมาก เผ็ดต้องแซ่บพี่น้อง ข้าวเช้ากับหนุ่มสุรินทร์ครับผม ร้อนอ่ะ ในบ้านมันจัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นตอนนะ ไข่ทอด แซ่บมาก มาเด้อแมวบางปูน พบซุปต้มเปียง ผงเม่นทอด ลกเจนเจริญ ผักหลายๆ อร่อยมาก งามเนาะ สิ อร่อยมาก หอมมาก แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย คำยังไง ตามกับคือ ตามกับต้นหอม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ คำยังไงพี่น้อง ขอโทษขออภัย แสบปากเลย ครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์นำนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์แชนแนลด้วยนะครับ